ก่อนหน้านี้ปลานี่มัน ตัวมันประมาณหกเจ็ดโลแล้วครับ มันจะตัวใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีแล้วครับแต่ก่อนนี่ออกคืนนึงนี่สิบยี่สิบตัวครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยออกครับผมออกก็วันละตัวสองตัว
แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำสายเลือดหลักของหลายประเทศที่ไหลผ่านจากประเทศเพื่อนบ้านมาถึงอำเภอเชียงคานและอำเภอปากชมจังหวัดเลย จนน้ำแห้งขอดเห็นสันดอนทรายยาวเป็นกิโลเมตรและเกาะแก่งโผล่กลางแม่น้ำโขงที่แก่งคุดคู้อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย บางพื้นที่สามารถเดินข้ามไปยังฝั่งสปป.ลาวซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบสิบปี จากการสร้างเขื่อนไชยบุรี สปป.ลาวทำให้ได้รับผลกระทบจากการทำประมงในลำน้ำโขง ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชาวประมงที่อาศัยกินอยู่ในแพ ที่ประกอบอาชีพประมงมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายจนมาถึงรุ่นลูกต้องเปลี่ยนไป
แย่ลงเลยครับเพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้ปลานี่มัน ตัวมันประมาณหกเจ็ดโลแล้วครับ มันจะตัวใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีแล้วครับคืนนึงก็ไม่ออกพอตัวครับ แต่ก่อนนี่ออกคืนนึงนี่สิบยี่สิบตัวครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยออกครับผมออกก็วันละตัวสองตัวอย่างเงี้ยครับผม
คือปลามันไม่มีหรือยังไงพี่
ใช่ครับมันไม่มีตัวใหญ่ครับผม
แล้วโดยเฉพาะปลาบึกอะพี่
ปลาบึกอยู่นี่ไม่มีนานแล้วครับ
สักกี่ปีแล้วพี่ที่ไม่มี
โอ้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กก็ไม่มีแล้วครับ ก็คือปลาที่ที่ได้มานี่ก็คือตั้งแต่หกโมงมาครับ ก็มีแต่ปลาเล็กรุ่นนี้ครับผมเป็นปลาเนื้ออ่อนรุ่นนี้ครับ
ถึงตอน
แต่ถ้าว่าตัวใหญ่นี่จะไม่มีเลยครับพวกปลาโจกปลาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
นายพงษ์พัฒน์แก้วพิลาชาวประมงลำน้ำโขงแก่งคุดคู้อำเภอเชียงคานเล่าว่า ตั้งแต่มีการสร้างเขื่อนไชยบุรีชาวบ้านได้รับผลกระทบจากการทำประมงริมแม่น้ำโขง ซึ่งแต่ก่อนยังไม่มีการสร้างเขื่อนยังจับปลาตัวขนาดใหญ่ได้ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนานกว่าสิบปี ปลาที่เคยอุดมสมบูรณ์ให้ชาวประมงจับก็หายไป เหลือแต่ปลาตัวเล็ก ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนและฤดูวางไข่ของปลา ชาวประมงหาปลาไม่ได้เยอะหรือได้ตัวใหญ่เหมือนเช่นเคย ได้แต่ปลาตัวเล็กเช่นปลาเนื้ออ่อน ปลาเกล็ด และปลาชนิดอื่นๆส่วนปลาบึกไม่เคยจับได้มานานกว่าสิบปี ส่วนผลกระทบที่ได้ทางตรงคือระดับแม่น้ำโขงขึ้นลงไม่ปกติและเป็นช่วงฤดูวางไข่ปลาวางไข่ก็จะหลงฤดูสาเหตุจากการปล่อยน้ำที่เขื่อนไชยบุรีบางวันก็ปล่อยมาเยอะบางวันก็ปล่อยมาน้อยทำให้ระดับในแม่น้ำโขงขึ้นลงไม่ปกติ
หนึ่งเนี่ยวิถีชีวิตของชุมชนเปลี่ยนไป หลังจากที่สร้างเขื่อนไชยบุรีขึ้นมา สายน้ำที่มันเคยมี จำนวนปริมาณมากขึ้นครับ มันก็ลดน้อยลง ปัญหาสำคัญคือถ้าฝนไม่ตก น้ำมันจะใส แล้วมันจะไม่มีมันจะมีปัญหาเรื่อง การขาดธาตุอาหารในในแม่น้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราเห็นแม่น้ำขุ่นตอนนี้ครับ ปัญหามันมันมาจากเรื่องของการที่ฝนตก เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำในสาขาย่อยของลำน้ำโขง ก็เลยมาทำให้น้ำขุ่นแล้ว ปลาต่างๆมันถึงจะขึ้นมา แต่ปริมาณปลาก็จะน้อยลง ปลาตัวใหญ่หายไป ปลาบึกเอยปลาเลิมเอยนะครับ เคยจับได้ตัวใหญ่มันก็หายไป
นายทัชกรอ้วนแก้ว อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เลขานุการชมรมผู้ประกอบการท่องเที่ยว อำเภอเชียงคานเปิดเผยว่า หลังจากมีการสร้างเขื่อนไชยบุรี ทำให้วิถีชีวิตของชาวบ้านเปลี่ยนไป สายน้ำไม่มีปริมาณที่มากขึ้นเหมือนเดิม แต่กลับลดน้อยลง ปัญหาสำคัญของการขาดธาตุอาหารในแม่น้ำ ซึ่งตอนนี้ฝนตกน้ำจากแม่น้ำสาขาย่อย ไหลลงสู่แม่น้ำโขง มาทำให้น้ำขุ่นทำให้ปลาว่ายขึ้นมาวางไข่ มีปริมาณน้อยลง ปลาตัวใหญ่ๆหายไป ปลาบึก ปลาเริง ที่เคยจับได้ตัวใหญ่ๆก็หายไป
ปัญหาเรื่องการท่องเที่ยว เรื่องของการได้สัมผัสแม่น้ำ เรื่องของการได้รู้กิจกรรมในน้ำ มันก็ลดน้อยลง ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็คือผลกระทบจาก เขื่อนไชยบุรี ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเขื่อนน้ำล้น แต่ปริมาณน้ำเนี่ย มันทำให้แก่งคุดคู้เนี่ย เสียผลประโยชน์ไปเป็นล้านๆ ต่อปี ซึ่งมันเคยมีรายรับรายได้ จี ดี พี ค่อนข้างสูง หลังจากนั้นมันก็หายไปครับตั้งแต่เปิดเขื่อนมาเนี่ยครับ ระยะเวลาเกือบ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก่อสร้างเนี่ยก็มีการกักน้ำจนกระทั่งเชียงคานเคย มีปัญหาเรื่องน้ำไม่พอใช้ เรื่องของก่อนการจะเปิดเขื่อนมาเนี่ยมันคือปัญหาที่ ที่ต่อสู้กันมาโดยตลอดนะครับ เรื่องเขื่อนเนี่ยเคยร้องไปถึงจีน แต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองอะไร หน่วยงานของรัฐก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะ มันเป็นเขื่อนอยู่ในประเทศลาว ปัญหามันก็เลยสืบทอดมา ชาวบ้านก็ต้องยอมรับสภาพ แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับ วิถีใหม่
ปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวที่เคยได้สัมผัสแม่น้ำและกิจกรรมทางน้ำลดน้อยลง เขื่อนไชยบุรี ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นเขื่อนน้ำล้น แต่ปริมาณน้ำที่ปล่อยมาทำให้แก่งคุดคู้แห้งขอด จนเห็นเกาะแก่งโผล่ขึ้นมา จนทำให้เสียผลประโยชน์ไปเป็นล้าน ซึ่งเคยมีรายได้รายรับ จี ดี พี สูง จากนั้นมันก็หายไป ชาวบ้านที่ทำประมงและการท่องเที่ยวได้รับความเดือดร้อน เคยร้องเรียนไปถึงจีนแต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองแต่อย่างไร หน่วยงานของรัฐก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องเขื่อนที่สร้างอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน ชาวบ้านต้องยอมรับสภาพ ต้องปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตใหม่ ชาวประมงและชาวบ้านต่อสู้กันมาตลอด ร้องเรียนไปยังหน่วยงานของภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้น อ้างว่าเกิดขึ้นอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ใช่พื้นที่ของเรา และไม่มีอำนาจทำอะไร หน่วยงานที่เขาสร้างเขื่อนไชยบุรี หรือประเทศเพื่อนบ้าน ไม่เคยมาพบชาวบ้านและชี้แจง มีแต่ภาครัฐจัดประชุมหลายครั้ง สุดท้ายก็เงียบหายไป